สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาอัดคลิปค่ำจักหน่อยครับพี่น้อง ฝนตกครับ เมืองอุบลฝนตก ตกแฮง อาจสิบ่ตก 100% ครับ แต่ว่าในเมืองวารินก็ดี แถวบ้านผมก็ดีครับ ฝนตกตกหนักครับพี่น้อง บรรยากาศป๊าด ฮ้อนแล้วก็มาตกก็ดีใจหลายๆ ท่านในประเทศไทยที่ฝนตก อากาศคือสิดีขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิ่งที่ดีใจมากกับฝนตกคือหยังครับพี่น้อง ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะชอบสังเกตแน่จักหน่อย และผมก็ค่อนข้างที่จะติดตามแนวทางหรือติดตามข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างของวงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ พี่น้องสังเกตอีหยังบ่ สังเกตที่ทำไมพ่อคำม่วนหรือพ่อคำมอสเฮานี่ เดินทางมาเป็นหยังคือบ่ได้มาผู้เดียว พี่น้องอาจสิมอง อันนี้คือเรื่องยังไม่เกิด แต่ผมคิดว่านะ เดินทางมาพร้อมกับแฟนเพิ่นหรือเมียเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ลูก แล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่ง ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะครับ ผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องเริ่มคิดฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นมาหยัง ลึกๆ เลย ลูกสาวก็อยากมาพ้อพี่อุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ครับพี่น้อง ข้อที่สองคือ การเดินทางมาครั้งนี้คือมีความสุขแน่นอน ผมคิดว่า แต่คิดว่าเหตุการณ์วันนี้ยังไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือพรุ่งนี้ ผมเชื่อเลยว่ามื้ออื่นมีเหตุการณ์ดีๆ สำหรับพ่อคำม่วนหรือพ่อคำมอสเฮา เพราะว่าอันนี้คือจากการสันนิษฐานหรือข้อมูลที่ผมเก็บข้อมูลไว้มาครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ ผมคิดว่านี่คือการมารับรถ จากเสี่ยทางศรีสะเกษเฮาครับพี่น้อง ที่เพิ่นเคยเว้าว่าให้พ่อคำม่วนหรือพ่อคำมอสเฮามารับรถ พี่น้องคิดว่าแม่นอยู่บ่ครับพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้เว้าดอก เพิ่นก็ ผมคิดว่านี่แหละคือการมารับรถ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้อาจจะเป็นการมา เขาเอิ้นหยังนะ มื้อนี้อาจจะเป็นการมาเบิ่งก่อน มาเล่นนำหล้าน้อยก่อน แล้วแลงนี่ก็เล่นคอนเสิร์ต แต่ผมเชื่อเลยว่ามื้ออื่นแน่นอนเกือบ 100% จากการวิเคราะห์ครั้งนี้ไม่น่าจะผิดพลาดครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็นั่งเบิ่งคลิปหล้าน้อยมาเมิดมื้อคือกัน สิ่งที่ผมเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง หล้าน้อยเฮ็ดให้คนมีหวัง หล้าน้อยมีแรงศรัทธาจาก FC เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ FC หลาย ๆ ท่านที่เพิ่นมามอบมาลัยกับมือก็ดี มาโอนมาลัยมาก็ดี แม้กระทั่ง FC ที่เป็นอาวุโส สว เฮาเนี่ยครับ มาเล่นนำหล้าน้อยก็ดี แม้กระทั่งเรื่องหยังครับพี่น้อง เรื่องขายที่ขายทาง ทำไมต้องเป็นอุ๋งอิ๋ง ทำไมต้องมาหาอุ๋งอิ๋ง พี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่งดีๆ เด้อครับ อันนี้คือถ้ามันเป็นเกิดขึ้นประมาณเคสหรือสองเคส อันนี้บ่ได้ว่ากันครับ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นบ่อยมากๆ สิ่งที่หลายๆ ท่านอธิษฐานจิต อธิษฐานทางใจก็ดี อธิษฐานถึงหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮาว่า ขอให้ขายที่ขายทางหรือประสบความสำเร็จอะไรหลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่งผมบ่เคยเว้าให้ฟังว่า ผมมีกรณีกรณีหนึ่งอยู่ อธิษฐานในใจอยู่ ถ้าผมประสบความสำเร็จ ผมก็สิมอบมาลัยให้หล้าน้อยคือกัน แต่ผมบ่ปากดอก แต่ผมอธิษฐานในใจอยู่ รอครับพี่น้อง ถ้าประสบความสำเร็จ พี่น้องเห็นมาลัยผมแท้ คือผมก็อธิษฐานในใจอยู่ แต่ผมบ่บอกดอกว่าผมอีหยัง แต่ที่แน่ๆ ที่ผมตั้งใจให้คือผมจะมอบมาลัยให้หล้าน้อย หลาย ๆ ท่านเคยดูช่องผม ว่าผมคันเว้าแล้วผมปฏิบัติแน่นอนครับผมพี่น้อง แต่ผมก็คือรอวันที่สำเร็จครับพี่น้อง และสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ ผมเห็นความสุข ความสุขหลาย ๆ อย่าง อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่หล้าน้อยอยู่บ้าน มีความสุข FC มาหา แม้กระทั่งคนใกล้ชิด คนหลังบ้าน คนรอบทิศรอบทางที่เขามาหาหล้าน้อย หล้าน้อยเฮ็ดให้คนในประเทศไทย หล้าน้อยทำให้ FC มีความสุข นี่แหละครับ ผมถึงเคยเว้าไว้เสมอว่า ติดตามอุ๋งอิ๋ง เป็น FC อุ๋งอิ๋งได้อะไร นี่แหละครับ ผมสิบอกว่าได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ได้อะไรมากกว่าที่หลาย ๆ ท่านคิดไว้ สิ่งที่ท่านไม่เชื่อก็ได้เห็น สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณก็ได้เห็น สิ่งที่คำว่าอุ๋งอิ๋งเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง เกิดขึ้นได้เสมอ อุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจ อุ๋งอิ๋งสร้างพลังบวกให้แก่ FC สร้างพลังบวกให้แก่เด็กๆ สร้างพลังบวกให้แก่พ่อๆ แม่ๆ FC หลาย ๆ ท่านให้มีความสุข ขอให้เราศรัทธาเชื่อมั่นในหล้าน้อย ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างจะเกิดขึ้นเสมอ พ่อแม่พี่น้องเคยนั่งคิดไว้บ่ว่า เฮ้ย วันหนึ่งหล้าน้อยสิมาถึงจุดนี้ได้จั่งใด ผมเชื่อเลยว่าแม่หน่อยกับพ่อเอกก็ยังงงอยู่เนาะ ณ ถึงจุดนี้ จากวันที่เพิ่นเดินมาร่วมกัน ลำบากขนาดไหน สู้มาจนว่าจักสิได้ บางมื้อใช้คำว่า ผมเคยได้ยินว่าบางมื้อก็บ่มีกินเด้ บ่มีรายได้ ผมเชื่อเลยว่าขนาดผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่อยู่นำหล้าน้อยก็ยังงงอยู่ว่าชีวิตเจ้าของเดินมาได้จั่งใด แม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านที่อธิษฐานจิต ว่าขอให้ประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งผู้เพิ่นสอบปลัดติด เพิ่นก็จนได้มาเองเนาะ นี่ไง คนจริงคุณกล้าอธิษฐานขอ พอคุณประสบความสำเร็จเขาก็เป็นคนจริง กล้าเดินทางที่จะมาหาหลาน้อย กล้าที่จะเดินมาขอบคุณ กล้าที่จะเดินมาแจ้งรายละเอียดแจ้งข้อมูลให้กับหลาน้อย นี่คือหลาน้อยสร้างอีหยังให้คนเห็นหลายๆ อย่าง บางคนเคยมีข้อเชื่อใจหรือยังบ่ไว้ใจ 100% แต่วันหนึ่งต้องเชื่อใจ 100% เอา บ่คิดว่า คิดว่าบ่น่าจะ หรือเป็นการฟลุกหรือเปล่า หลายๆ ท่านตั้งคำถามเกิดขึ้นเสมอว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันจริงไหม เกิดขึ้นได้จริงเหรอ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆ เหรอ หลายๆ ท่านตั้งคำถามข้อนี้ไว้ แต่วันหนึ่งเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องฟลุก แน่นอนครับพี่น้อง นี่มันคือเรื่องจริง จริงมากๆ เจ้าถ้าเบิ่งโลดมาลัย มาลัยวันปิดวงนี่ ผมว่าทะลุ ทะลุสุดๆ มีใครบ้างมาติดตามหลาน้อยแล้วเป็นทุกข์ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านมาติดตามหลาน้อยมีแต่ความสุข หลายๆ ท่านมาติดตามหลาน้อย อยู่กับหลาน้อย มีแต่ความเจริญ มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความปัง กี่คนแล้วที่ปังกับหลาน้อย แต่ว่าคนนั้นคุณต้องมาด้วยใจ ได้มาด้วยใจบริสุทธิ์ ทำงานกับหลาน้อย อยู่กับหลาน้อย สนับสนุนหลาน้อยด้วยใจบริสุทธิ์ คุณมีความสุขแน่ คุณมีความเจริญแน่ อย่ามาแค่หวังผลประโยชน์ สิ่งไหนที่หลาน้อยเป็นทุกข์ คุณต้องอยู่ร่วมหลาน้อย สิ่งไหนที่หลาน้อยมีความสุข คุณก็ต้องยินดีกับหลาน้อย มาด้วยใจ สู้ด้วยใจ ปกป้องด้วยใจ ผมมาตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนี่ไง ผมก็เป็นเกิดจากความรักความศรัทธา สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ก็เพราะความรักความศรัทธา พร้อมที่จะสนับสนุนและปกป้องหลาน้อย หลาน้อยมอบอะไรให้ FC หลาย ๆ อย่าง เชื่อเลย คุณยิ่งติดตาม คุณยิ่งจะได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณไม่เคยเจอ แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีแต่รวย ๆ และผมเชื่อเลยว่ามื้ออื่นพ่อคำม่วนได้รับสิ่งดี ๆ แน่นอน เพราะผมเชื่อเลยว่าการมาครั้งนี้ต้องมารับรถ 100% ฟันธง สวัสดีสวีดัสครับผม